อาจารย์เบียร์ก็เป็นคนดัง อะไรก็ดังนะครับ ความดังเนี่ย นะกับความเด่นมันจะเป็นภัยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์เบียร์พอดังขึ้นมาเด่นมากแซงหน้าคนอื่น มันก็ต้องมีคนหมั่นไส้ต้องมีคนอิจฉาริษยาเป็นเรื่องธรรมดา มีคนอยากจะลองของมีคนอยากจะท้าทาย เป็นเรื่องปกติพี่น้องครับ ทนายตั้มก็เหมือนกันสมัยก่อนก็ ไม่มีชื่อเสียงตอนหลังพอดังขึ้นมาแล้วก็แซงหน้าคนนั้นคนนี้วิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้สุดท้ายก็เป็นไง ล่วง นะครับมันธรรมดาครับ นะทำดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัยก็ธรรมดาเพราะนั้นอาจารย์เบียร์โดนแจ้งความโดน จัดการโดนร้องเรียนผมถ้าถามผมเป็นเรื่องปกตินะพี่น้องธรรมดาตามหลักศาสนาพุทธ นะครับเนี่ยอันเนี้ยอาจารย์เบียร์ดังมากพอดังมากคนก็หมั่นไส้ คนก็อิจฉาริษยาคนก็ไม่ชอบขี้หน้ามันธรรมดา มันเด่นนะ ดารายังสู้เขาไม่ได้แล้วเขาดังไปหมดนะ รายการโหนกระแสรายการอะไรก็ต้องเอาเข้าไปคนก็อยากจะเชิญอยากจะจ้าง ทั้งดังทั้งปังทั้งรวยเงินทองไหลมาเทมา ธรรมดาครับ นะอะไรเด่นก็โดนด่าผมก็เคยโดนทัวร์ลงโดนอะไรต่างๆธรรมดา อาจารย์เบียร์พูดตรงดีครับ พอพูดตรงดีปุ๊บมันก็ไปกระแทกพระเจ้าเขา กระแทกทนายเขา กระแทกมูลนิธิกระแทก พระเจ้าเขาไปเปรียบเปรยไปทะเลาะกับพระ ทะเลาะกับหมอดู ทรงเจ้าต่างๆมันก็ ศัตรูก็เยอะเพราะมันไปกระทบ อะไรต่างๆทั้งผลประโยชน์ทั้งความเชื่อ นะก็ไม่แปลก ที่จะมีเรื่องมีราวเยอะแยะชีวิตก็จะไม่สงบเป็นธรรมดา คนก็ต้องไปขุดไปอะไรต่างๆมาเคยล้มละลายเคย เบี้ยวเงินที่ไหน พูดผิดพูดถูกพาดพิงสถาบัน นะ มันก็มากันเยอะแยะ นะครับนะเยอะแยะนะครับธรรมดา นะครับ นะ นะครับเพราะฉะนั้นธรรมดาทำตัวเด่นก็ธรรมดาก็ต้องมีคนที่อิจฉาริษยา นะไปวิจารณ์พระวิจารณ์สังขารวิจารณ์อะไรอ้างตัวว่าตัวเองไม่มีใครทำอะไรกูได้ คนก็เลยอยากจะทดลองดูว่ามันเป็นยังไงทนายอนันต์ชัยเขาก็เลยทดลองดู ผมว่าสนุกดีนะ ถ้านายเบียร์หรืออาจารย์เบียร์ถ้าคิดว่าตัวเองแจ๋วจริงก็ซดกับทนายกระดูกเหล็กไป ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าสองคนนี้ใครจะติดคุกก่อนกัน นะครับก็อยากจะรู้นะผมก็ นะรู้จักทั้ง นะติดตามทั้งทนายอนันต์ชัย ทนายกระดูกเหล็กมูลนิธิกองทัพธรรมแล้วก็อาจารย์เบียร์ผมว่าดีนะซดกันนะจะได้รู้ว่าใครจะติดคุกก่อน นะอยากจะรู้เหมือนกันว่าใครของจริงของแท้ นะว่าอนันตชัยจะของจริงของแท้หรือเปล่าหรือว่าเบียร์จะของแท้ก็เดี๋ยวใครแพ้ก็ติดคุกนะ เพราะว่าวันนี้เท่าที่ดูข่าวคร่าวๆเราไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงผมอยากรู้นะอยากจะสองคนเนี่ยอาจจะต้องมีคนติดคุกคน เพราะตอนนี้หลายคนก็เริ่มมีการไปตรวจสอบประวัติอาจารย์เบียร์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องล้มละลาย นะครับล้มละลายแล้วมารับบริจาคได้หรือเปล่าปกปิดความจริงไหม ฉ้อโกงประชาชนไหม นะครับนะผิดกฎหมายเรี่ยรายไหม นะผิดกฎหมายล้มละลายหรือเปล่านะครับเพราะล้มละลายแล้วห้ามจัดการทรัพย์สินหนี้สิน ก็อยากจะรู้นะ ว่าการกระทำของอาจารย์เบียร์หรือนายเบียร์เนี่ย จะติดคุกติดตารางหรือไม่เพราะมันก็มีกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่อง ทั้งการฉ้อโกงประชาชนพรบคอม กฎหมายเกี่ยวกับ การเรี่ยรายกฎหมายเรื่อง ล้มละลายก็อยากรู้นะผมก็เป็นนักกฎหมายทนายความอยากรู้ว่า ใครจะติดคุกติดตาราง ผมเชียร์ทั้งอาจารย์เบียร์เชียร์ทั้งทนายอนันตชัยนะเชียร์ทั้งสองฝั่งเลยซัดกันให้เต็มข้อเลย นะ ซัดกันให้เต็มข้อไปเลยนะครับเพื่อจะได้เห็นว่าใครจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในวงการโซเชียล ใครจะเป็นเจ้าตลาด เกี่ยวกับเรื่องการบรรยายธรรมระหว่างพระ ฆราวาส นะครับมุมแดงมุมน้ำเงินซัดกันให้เต็มที่ไปเลยส่วนพี่เดย์ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายซัดกันให้เต็มเหนียวไปเลยครับ ใครแพ้ก็ติดคุกเพราะว่าเรื่องคดีความทางกฎหมายเนี่ยมันไม่มีคำว่าเสมอ ซัดให้เต็มหน่วยเลยครับหมัดต่อหมัด เต็มที่กองชงกองเชียร์ซัดกันให้เต็มที่ฮะพี่เดย์ก็จะดูฮะ นะใครแพ้ก็สมน้ำหน้าไปใครชนะก็เดี๋ยวผมก็ยืนเคียงข้างนั้น เพราะว่าการอยู่กับโซเชียลเนี่ย นะครับการอยู่กับโซเชียลเนี่ยมันต้องดูกระแสไปทางไหนก็ไปตามนั้นน่ะ เราจะไปแทงสวนแทงอะไรไม่ได้เดี๋ยวทัวร์ลงตอนนี้อาจารย์เบียร์คนเชียร์เยอะแล้วก็เชียร์ส่งไปยุส่งไป ซัดก็อนันตชัยไป ซัดกันเข้าไปเพราะว่าโซเชียลเนี่ยเราจะไปเห็นแย้งอะไรไม่ได้ โซเชียลเหตุผลไม่ค่อยมีมันเป็นเรื่องของความมันความสะใจ เพราะฉะนั้นผมก็เชียร์อาจารย์เบียร์ซดกับอนันตชัยนะฮะ ถ้าชนะก็น็อก นะครับถ้าไม่ได้มีความผิดเอาใครไปแจ้งความเท็จก็ติดคุกเอาถ้าแจ้งนะฮะอนันตชัยสมมุติไปแจ้งความเท็จก็ติดคุกแต่ถ้าอนันตชัยแจ้งความจริง อาจารย์เบียร์ทำผิดก็ติดคุกก็สนุกอย่างมันโคตรสะใจมันเลยงานเนี้ย นะเราก็ดูกันไปอ่านไลค์กัน นะครับเอาสองคนเนี่ยซัดกันให้เต็มที่ไปเลย บางคนก็ไปแจ้งความว่าอาจารย์เบียร์อะไรหมิ่นสถาบันมาตรา112เบียร์ก็มีหน้าที่สู้ไปชนะก็เท่านั้น นะถ้าเกิดสมมุติว่า เป็นการแจ้งความเท็จก็แจ้งความกลับไปคดีความก็เยอะแยะทนายก็มีงานทำบานตอนนี้ทนายก็เป็นอาชีพที่มี รายได้ดีเพราะว่าคดีความแม่งเยอะ วันๆผู้คนในสังคมไม่มีหาอะไรก็วันๆก็เถียงกันไปด่ากันมาฟ้องคดีหมิ่นประมาทฟ้องกลับไปกลับมานะครับหลายๆเรื่องหลายๆราวคดีความมันก็เยอะ นะครับสนุกดีครับ ซัดกันเลยครับ ส่วนคดีเกี่ยวกับหมิ่นสถาบันหรือว่าหมิ่นในหลวงเนี่ยมาตรา112เนี่ยต้องเป็นกรณีอาฆาตมาตร้าย นะครับดูหมิ่นหมิ่นประมาท สถาบันพระมหากษัตริย์เพราะนั้นการพาดพิงเอาพระมหากษัตริย์มาพูดเล่นนี่ก็ต้องระมัดระวังปาก นะครับเวลาเราจะพูดไม่ว่าเราจะเป็นฆราวาสเป็นพระ นะคุณจะสอนธรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยถ้าคุณไปพาดพิงสถาบันกษัตริย์อันนี้ก็ ระวังจะติดคุกติดตาราง นะครับนะผมก็พูดกลางๆแค่นั้นแหละนะครับเดี๋ยวจะเอาตัวบทกฎหมายให้ดูฮะ นะครับ นะ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา112นะครับ112นะฮะ นะเป็นความผิดเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรความผิดเกี่ยวกับความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ ต้องระวางโทษจำคุก3ปีถึง15ปี112เพราะฉะนั้น จะแสดงธรรมหรืออะไรต่างๆก็ฝากไว้ก็อย่าทะลึ่ง นะครับอย่าไปทะลึ่งตึงตัง ผมพูดทั่วๆไปไม่ได้หมายถึงใครนะ โดยเฉพาะอาจารย์เบียร์เนี่ยพูดถึงเขาไม่ได้ FC เขาเยอะก็ปล่อยเข้าไป นะครับเพราะว่ากระแสไปทางไหนผมก็เชียร์ตามนั้นน่ะเชียร์เบียร์เต็มที่ไปเลยเพราะว่ากระแสเบียร์เขาแรงเราก็เชียร์เบียร์แต่ผมกำลังพูดว่า เราจะสอนธรรม เราจะพูดจาอะไรต่างๆจัดรายการเนี่ย เราอย่าไปพูดถึงสถาบันกษัตริย์ อันนี้เตือนทั่วๆไปนะ ถ้าเราไปหมิ่นประมาทไปยืนยันข้อเท็จจริงไปดูหมิ่นไปเอาชื่อกษัตริย์มาอ้างมาอะไรต่างๆอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังคุกตาราง แต่ไม่ได้หมายถึงในเบียร์นะ ส่วนในเบียร์เขาจะพูดถึงกษัตริย์หรืออะไรต่างๆก็เรื่องเข้าไปไม่เกี่ยวแต่ว่าเราจัดรายการเราทำรายการอย่าไปพูดถึงในหลวง ราชินีอะไรอย่าไปพูดเพราะว่าอะไรกฎหมายไทยก็ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ นะครับเพราะนั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มี FC เยอะหรือน้อยหรือดังเป็นฆราวาสหรือพระ หลีกเลี่ยงการพูดถึงสถาบันกษัตริย์แค่นั้นเอง นะครับ นะแค่นั้นเนี่ยถ้าคุณไปอ้างชื่อว่าคุณมีแบ็คดี นะ ใหญ่กว่ากษัตริย์ใหญ่กว่านายกอะไรพวกนี้ มันก็เสี่ยงหน่อย ยกเว้นว่าเราเป็นคนที่ว่าเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองว่าเรามีแบ็คดี อาจจะมีพระพุทธเจ้าหรืออะไรต่างๆหรืออะไรต่างๆที่ไอ้คำว่าไปพูดคำว่าใหญ่กว่าพระมหากษัตริย์แบ็คดีใครเอากูลงไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เสียวหน่อยแต่ยังจะไปกลัวอะไรในเมื่อเรา FC เยอะเราไม่ต้องกลัวเราก็วัดกันไปแต่ถ้าถามผมส่วนตัวนะ ผมว่ามันมีคำพูดอะไรเยอะแยะมากมายที่จะพูดเราไม่ควรจะไปพูดเรื่องเกี่ยวกับคำว่ากษัตริย์ราชินีอะไรต่างๆเนี่ยเราพูดอย่างอื่นดีกว่า คือผมเองเรียนจบมาก็รับพระราชทานปริญญาบัตร จากสมเด็จพระเทพจากในหลวงรัชกาลที่10จบเนติบัณฑิตก็รับจากพระองค์ท่านเพราะฉะนั้น มันก็ต้องระมัดระวัง นะแบ็กกูดีแบ็กกูใหญ่ ใหญ่กว่าสถาบันอะไรเงี้ยมันก็เสียวๆอยู่นะ เสียวๆอยู่แต่ไม่ได้พูดถึงใครนะแต่พูดว่าถ้าเลือกได้อะ ไปสอนทำเรื่องอื่นดีกว่านะครับ ดีกว่านะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้ความรู้ แต่ผมอยากให้อาจารย์เบียร์กับทนายอนันต์ชัยอะไรเนี่ย หลวงพี่น้ำฝนลบกันให้เต็มที่ไปเลยสนุกดีออก เราอยู่ทางโซเชียลเราเห็นมันฟัดกันเนี่ยมันสนุกสนานเนี่ย ใครแพ้ก็ติดคุกชนะก็รอด เป็นเจ้ายุทธจักรแห่งความเชื่อ นะเป็นศาสดาแห่งความเชื่อ ใครชนะคนนั้นก็ผมก็ยกมือให้ ผมก็ดูอยู่ว่ารู้ใครจะติดคุกก่อนกันนะครับ นะ และอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาคเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ชิบหายทุกราย ไอ้ใครถ้าไปเกี่ยวเครื่องกับพวกเงินรับบริจาค แรกๆกับบรรยายทำตอนหลังถ้าเกี่ยวกับเรื่องบริจาคเนี่ยมันเสียว ถ้าเป็นไม่ได้ก็เลิกซะ นะครับบรรยายทำตัวเป็นคนเด่นคนดังเป็นนักร้องเป็นอะไรต่างๆนะครับ นะอะไรถ้ามีเงินมาเกี่ยวข้องไปดูอย่างศรีสุวรรณอะไรเห็นนะ ใครก็แล้วแต่นักร้องนักอะไรคนดังทั้งหลายทางโซเชียลถ้ามีมูลนิธิมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าแม่งไปเกี่ยวกับเรื่องเงินนะสุดท้ายก็เป็นไง ติดคุกหรือไม่ก็หมดอนาคต หลายคนเนี่ยคนดังๆเนี่ยที่ผ่านมาก็บริจาคเงินดับไฟป่าจำได้ไหม สุดท้ายก็เป็นไง เรียบร้อย ถูกดำเนินคดีชื่อเสียงเสียหาย ของอาจารย์เดย์ไม่มีครับเปิดมูลนิธิรับบริจาคอะไรไม่มีไม่เอาอะไรเลย ให้ความรู้อย่างเดียวทุกวันนี้ก็ไม่ตัดสินใครผิดใครถูกหรอกเชียร์แม่งส่งอย่างเดียว อนันตชัยเชียร์ อาจารย์เบียร์เชียร์หลวงพี่น้ำฝนเชียร์ แพรรี่เชียร์เชียร์อย่างเดียวให้มันซัดกันให้น่วมไปเลย